สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับวันนี้สาระที่จะคุยกับทุกท่าน ก็เป็นเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.ปัจจุบันท้องถิ่นมีการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นอบจ.ที่ผ่านมาปัจจุบันเป็นเทศบาลใช่ไหมครับกำลังสมัครเสร็จไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ใช่ไหม แล้วก็อบต.ก็จะต่อมา คำถามที่ถามเข้ามาเยอะก็เป็นเรื่องของทรัพย์สินอื่นๆ ทรัพย์สินอื่นๆอาทิเช่นอัญมณีเครื่องประดับทองคำนาฬิกาอาวุธปืน ทรัพย์สินเหล่านี้ถามเข้ามาว่าต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินให้กับปปช.หรือเปล่า ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าทรัพย์สินอื่นหมายความว่าอย่างไร ก็หมายถึงทรัพย์สินของผู้ยื่นเองนะคู่สมรสด้วย รวมทั้งบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะในแต่ละรายการ นอกจากที่เขาอธิบายมาแล้วนะครับทรัพย์สินอื่นนี่คือเป็นทรัพย์สินลำดับสุดท้ายเลย แต่ต้องแยกอธิบายอย่างนี้เนื่องจากมีคำถามเข้ามาเยอะว่าปัจจุบันต้องยื่นทรัพย์สินเหล่านี้ไหม ฟังให้ดีนะผมจะจัดกลุ่มออกเป็นอย่างนี้นะ ตามแบบบัญชีใหม่ด้วยนะครับอย่าลืมนะเขาจัดเป็นหกกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกมาดูที่อัญมณีเครื่องประดับ ถ้าของผู้ยื่นของคู่สมรสและของบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะรวมกันแล้วตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไปอย่างเนี้ยต้องยื่น มาดูกลุ่มที่สองนะครับก็เป็นทองคำ ถ้าทองคำของผู้ยื่นของคู่สมรสและของบุตรรวมกันมีมูลค่าตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไปก็ต้องยื่นการคำนวณราคาท่านคำนวณราคาเองนะไม่ต้องไปเอาราคาไหนมาเทียบนะครับท่านเทียบเองได้เลยกะประมาณเองเลยนะ กลุ่มที่สามก็เป็นเรื่องของอาวุธปืนครับถ้ามีมูลค่ารวมกันตั้งแต่ สองแสน ขึ้นไป ก็ต้องยื่น จำไว้นะครับว่ารวมกันนี่คือของผู้ยื่นของคู่สมรสและบุตรที่ไม่บรรลุนิติภาวะรวมกันนะ ในแต่ละหมวด มาดูหมวดที่สี่ครับกลุ่มที่สี่เป็นเรื่องของนาฬิกา บางคนก็มีนาฬิกาที่มีมูลค่ามากถ้าของผู้ยื่นนะนาฬิกาของผู้ยื่นนาฬิกาของคู่สมรสและนาฬิกาของบุตรรวมกันมีมูลค่าตั้งแต่ สองแสน ขึ้นไปอย่างนี้ก็ต้องยื่น กลุ่มที่ห้าเป็นเรื่องของงานศิลปะโบราณวัตถุพระเครื่องพระบูชา วัตถุมงคลต่างๆที่มีมูลค่ารวมกันตั้งแต่ สองแสน ขึ้นไปอย่างนี้ก็ต้องยื่นท่านจำตัวเลข สองแสน ให้ดีใช่ไหมครับตั้งแต่ สองแสน ขึ้นไปยื่นหมดเลย พวกโบราณวัตถุ พวกพระเครื่องวัตถุมงคล เหมือนที่เป็นข่าวบางคนก็อาจจะมีอุกกาบาตอย่างเนี้ยนะครับอุกกาบาตหรือแม้กระทั่งอะไรนะที่เป็น เหล็กไหลอย่างเนี้ยนะครับเขาก็ยื่นเข้ามานะ หลายร้อยล้านด้วยแต่ส่วนใหญ่คงไม่มีนะนะครับสุดท้ายคือกลุ่มที่หกก็เป็นเรื่องของทรัพย์สินนอกจาก ข้อหนึ่งกับถึงข้อห้านอกจากกลุ่มหนึ่งถึงกลุ่มห้าที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับถ้ารวมกันชิ้นละนะครับ สองแสน ขึ้นไปฟังให้ดีนะกลุ่มที่หกนี่คือต่อชิ้นนะไม่ใช่รวมกันทั้ง ทั้งสามคนละ นอกเหนือจาก หนึ่งถึงห้า ต่อชิ้นถ้าชิ้นละ สองแสน ขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นของผู้ยื่นคู่สมรสและบุตรอย่างนี้ก็ต้องยื่น บัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.เช่นเดียวกัน ทีนี้เอกสารที่จะประกอบกับ ทรัพย์สินรายการต่างๆเขาใช้อะไรบ้างนะครับถ้าทรัพย์สินไหนมีใบรับรองคุณภาพสินค้าใบสำคัญที่ท่านแสดงการซื้อขายนะหรือทะเบียนสินค้าถ้ามีเนี่ยท่านก็เอามาด้วยนะ ถ้าไม่มีท่านก็ถ่ายภาพสีนะครับพร้อมกับแสดงรายการแต่ละรายการมาเช่นทองคำท่านมีทั้งหมดยี่สิบเส้นเส้นละสองบาทอย่างนี้ท่านก็ไล่เรียงเป็นบัญชีรายการมาแล้วเราก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ถ่ายรูปทีละรายการรายการจนครบทั้งยี่สิบรายการทำแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับสำหรับ ถ้าเป็นอาวุธปืนเนี่ยท่านก็จะต้องมีใบอนุญาตให้มีและการใช้อาวุธปืน และเครื่องกระสุนหรือที่เราใช้ ติดปากว่าแบบป สี่ ป สี่นะท่านต้องใช้แบบนี้ประกอบด้วยเพื่อจะให้บัญชีที่ยื่นเข้ามาเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุด นี่เป็นรายการทรัพย์สินอื่นคำถามเยอะมากสรุปจำตัวเลข สองแสน ไว้ให้ดีนะครับอย่าลืมนะ ของผู้ยื่นของคู่สมรสและของบุตร ถ้าท่านเตรียมความพร้อมแล้วอย่างนี้ผมคิดว่าการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับท่าน ขอบคุณนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ